ครับสวัสดีครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศท้องทุ่งนา อันนี้ทางทางหน้าผมครับ น่านแจ้งครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เริ่มน่านแจ้งแล้ว อันนี้ทางเส้นนี้จะไปวัดป่า น่านแจ้งครับพี่น้อง ปกติตีห้ากว่านี่ครับแม่น นั่นอันนั้นเริ่มแจ้งคักแล้วอันนี้น่านแจ้ง นี่คือบรรยากาศทุ่งนานะครับ หมาก็เห็นคนก็แล่นนำ มาเห็บมา นี่คือ บรรยากาศตอนเช้า ที่แสนสดชื่น อย่าเข้าไปเด้อโชว์ออกมาเด้อ ออกมาพี่เร็วๆ แถวนี้เคยมีเห็ดปวกพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศท้องทุ่งนา อันนี้ทางทางหน้าผมครับ น่านแจ้งครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เริ่มน่านแจ้งแล้ว อันนี้ทางเส้นนี้จะไปวัดป่า น่านแจ้งครับพี่น้อง ปกติตีห้ากว่านี่ครับแม่น นั่นอันนั้นเริ่มแจ้งคักแล้วอันนี้น่านแจ้ง นี่คือบรรยากาศทุ่งนานะครับ หมาก็เห็นคนก็แล่นนำ มาเห็บมา นี่คือ บรรยากาศตอนเช้า ที่แสนสดชื่น อย่าเข้าไปเด้อโชว์ออกมาเด้อ ออกมาพี่เร็วๆ แถวนี้เคยมีเห็ดปวกพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้วเราก็มาเจอเห็ด ได้แล้วเราก็มาเจอเห็ดปวกนะครับอันนี้คือเห็ดปวกตาบ อันนี้คือเห็ดปวกตาบแต่มันเป็นดอกเล็กๆอยู่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มันออกนะกันเทหน้า มันออกมันออกโดนแล้วมันเลยมันเลยบ่หลาย มันเลยวาย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวกตาบ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เสร็จละ นี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง เห็ดปวกตาบ นี่ดอกหนึ่งมันเอาดอกน้อย ปกติมันเคยออกอยู่แถวนี้คือบ่ออก นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง มาอีกแล้วพี่น้องลิ้นมาอีกแล้วรินมาอีกแล้วลิ้นมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้วลิ้นมาอีกแล้ว น้ำก็เต็มสระแล้วพี่น้อง น้ำเต็มสระแล้วนะครับ น้ำเต็มสระแล้ว ใช้ลงไปหน้าแรงก็ไม่หมด อันนี้คือบริเวณสวนเด้อพี่น้องนี่ เห็ดดิน เพราะว่ามันมีต้นมันมีต้นยางนาแล้วก็มีต้นจิก คือว่าปีหน้านี่สิ สิออกหลายเพราะว่ามันต้นยางนาสิใหญ่ นี่ดอกหนึ่งเห็ดดิน รอไปใส่กัดคือเก่าพี่น้อง น้ำมันขาด ปั้นแล้วมันก็ล้นออกคือเก่า ตรงนี้มันเคยมีเห็ดปวกมันทำไมไม่ออก เขาดันคันแท้ไหมสงสัยมันบ่ออก มันสิไปถมเสือมัน เขามันสงสัยมันจะไปถมเชื้อมันเพราะว่า เชื้อเห็ด มันเคยออกแถวนี้มันบ่ออกแม่นี่แม่แถวนี้ นี่คือการเลาะเบิงไห้เบิงหน้าพี่น้อง มามันขาดใส่บ่ ฝนตกดีคักยามกลางคืนก็ได้ พูดมืดมาอีกอยู่พี่น้องมืดมาอีกอยู่พี่น้องมืดฟ้ามืด ฟ้ายังมืดเลย ฟ้ามืด เบิ่งไปยังคันแท้ขาดมันน้ำที่จูกันแล้วพุ่น พี่น้อง ตกมาอีกแล้ว อาบน้ำแต่งตัวแต่งสุดสิขึ้นโคกแล้ว สิไปหาเก็บเห็ด เห็ดกำลังออก เพราะว่าเก็บมื้อเช้านี่มันบ่ได้ปานใดมันก็เบื่อแล้วเห็ดปวกอยากไปกินเห็ดโคกเมื่อว่ามันแซ่บมื้อนี้สิไปอีกแต่ว่าฝนยังรินแซงแซ่แซงแซ่อยู่มันสิไปได้บ่ คันไปบ่ได้ก็บ่ไปคันไปได้ก็ไปพี่น้อง